การเปลี่ยนดวงการเงินในวันปีใหม่ก็คือการเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้กับเงิน เพราะตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วกระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงิน ถ้าวันนี้บ้านน่าอยู่บ้านเป็นมงคล เงินก็จะอยู่กับเรานานๆ ออกไปแล้วก็จะกลับเข้ามาหาเราอีก ซึ่งกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลต้องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ หรือไม่งั้นก็ขอนไม้นิดๆแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะขอนไม้จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ และกระเป๋าสตางค์ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินทำพิธีเรียบร้อยแล้วเหมือนกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนี้ ซึ่งนอกจากจะออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะกระเป๋าสตางค์ก็ยังมีพุทธคุณที่หนุนการเงินโชคลาภณเมตตาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณของยันเศรษฐียันนำโชค พุทธคุณนโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน หนุนเงินก้อนใหญ่หนุนเงินหลักล้าน ยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ซึ่งยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า เป็นยันพลังตัวเลขที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตาทุกใบจะมีเครื่องรางดึงดูดเงินค่ะ ที่ห่างซิปก็จะมีตัวเลขให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตา ใครที่วันนี้การเงินติดติดขัดขัดลองใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินดูค่ะ ช่วงนี้พินขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินในเดือนมกราคมนะคะ เพราะเดือนมกราคมเป็นเดือนของการเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นฤกษ์ที่เป็นมงคลมากๆ การเปลี่ยนดวงการเงินจะมีสามฤกษ์ค่ะ ฤกษ์มงคล ฤกษ์สะดวก และฤกษ์วันเกิดนะคะ วันปีใหม่นี้นะคะเป็นฤกษ์มงคลนะคะ ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันเกิด เกิดวันจันทร์เปลี่ยนวันจันทร์ เกิดวันอังคารเปลี่ยนวันอังคารเลยค่ะ ทุกใบพี่จะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจสั่งได้เลยนะคะ จะอยู่ในตะกร้าของคลิปก่อนหน้านี้ หรือไม่งั้นก็ในตะกร้าของคลิปถัดไปนะคะ เข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าเกิดวันอะไรใช้สีอะไรแล้วเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาบ้างค่ะ